ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เอามา นี่ขนมของหนู ฮัลโหลของใครเนี่ย เดี๋ยวดิ ปั้นให้มันเป็นขี้ก่อน ให้มันเป็นขี้ก้อนๆ อ้าว อย่าเข้าปาก อือหือ เอาเอา กินเป็นไหม อือหือ สงสัยจะกินไม่เป็น เฮ้ยโหมีตัวแม่เป่งแม่มาวีแบล็ค อ้ำ เออเออนั่นแหละใส่เข้าปากใส่เข้าปาก ใส่เข้าปาก เออ โธ่ อร่อยไหม นี่ทำไมมันมืดมืดวังสว่างสว่างวะ นี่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  กุ๊ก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  เอาดิเนี่ยเนี่ย อืม ข้ารวบรวมขี้มาให้เจ้ากิน อ่ะ โอ้โหอร่อยมากเลย <laughs> อะไร ยังไง อยู่เมื่อคราวสักล้าน เนาะ อย่าอยู่เมื่อคราวสักล้านต่อ ยายแม่มึงจับมึง แม่มึงไปจับขี้มานั่นน่ะเหม็น
มาแต่ระหว่างกู
<laughs> อ่ะ
ยามไปต่างยามมันแนมมันหมูมาเบ
อืม
<laughs> แนมสปุกมาเบ
เยอะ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  อ้าวอ้าวอ้าว อืม
มันมาส้มหอม อะไรพูดได้
อืม อืมอร่อย มันไม่จากไหน อืมอร่อยมากเลย นี่ไง เมื่อชอบเล่นน่ะ หยิบขึ้นมากินดิ เอาเอา จะเล่นเพื่อ อะไรเนี่ย เอามาทำไมเนี่ย เอาเอาเอา กินสิ โอ้ยอีนาง ก็แค่หยิบมากินน่ะมันยากตรงไหนเนี่ยมดจะขึ้นที่นอนนะเนี่ยเอา อืม แล้วก็ เอาเอาใส่ให้หมด ร้อนไหม ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม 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 ลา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 อาชาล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 า มาหาป๊าป๊าเร็ว มา มาเร็ว มาเร็ว อะเร็ว ออกไปข้างนอกกันปะ ไปเที่ยวกันปะ เอา <laughs> เอาเอา <laughs> ตกเลย ตกเลย อาชื่อ อาชื่ออาชื่อ คือ คุกรีคริกนาย
เที่ย
คริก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 นาย มาเร็ว ลุกมา เย้ ง่าย มาเร็ว มาเร็วเออ ลุกเป็นไหม เออ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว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  หาขนม หาขนม ขนมหมดแล้ว กุ๊ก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 ว้า กุ๊ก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  ว้า กุ๊กกุ๊กกุ๊กว้า กุ๊ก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 ว้า กุ๊ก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 เออ กุ๊กกุ๊กกุ๊กว้า อ่า